พี่น้องประชาชนที่เคารพครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงคำพิพากษาศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่ง ทางการเมืองในคดีที่สังคมจับตามากที่สุด คดีป่วยทิพย์ชั้น สิบสี่ ของอดีตนายกรัฐมนตรีนายทักษิณชินวัตร ย้อนกลับไปวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทักษิณเดินทางกลับประเทศไทย ศาลฎีกามีคำพิพากษาให้จำคุก แปด ปีในหลายคดีทุจริต ต่อมาได้รับพระราชทานอภัยโทษเหลือโทษจำคุกเพียงหนึ่งปีแต่สิ่งที่สังคมตั้งคำถามก็คือ ตลอดเวลาหลังกลับมาทักษิณไม่เคยนอนคุกแม้แต่คืนเดียว ถูกส่งไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลตำรวจ ชั้น สิบสี่ ตั้งแต่คืนแรก และพักรักษานานถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน คำถามคือเขาป่วยจริงหรือเป็นป่วยทิพย์ ศาลฎีกาได้ไต่สวนข้อเท็จจริงทั้งหมด ทั้งเอกสารเวชระเบียนการส่งตัวการดูแลของแพทย์ และรายงานจากแพทยสภาผลที่ออกมาคือศาลเห็นว่า การส่งตัวออกจากเรือนจำครั้งนั้น ไม่เป็นไปตามกฎหมายเอกสารใบส่งตัวแพทย์ถูกทำเตรียมไว้ก่อนแล้ว ไม่ใช่กรณีฉุกเฉินจริงอาการโรคหัวใจก็ไม่ได้มีการรักษาตามมาตรฐานฉุกเฉินที่ควรจะเป็น ดังนั้นเวลาที่ทักษิณอยู่นอกเรือนจำในชั้น สิบสี่ ทั้งหมด สี่ เดือน ไม่ถูกนับเป็นการรับโทษศาลจึงสั่งให้นำตัวทักษิณกลับเข้ารับโทษใหม่ ให้ครบหนึ่งปีเต็ม โดยไม่นับระยะเวลาดังกล่าว ผลที่ตามมาอีกอย่างคือการพักโทษและอภัยโทษที่เคยได้รับเป็นโมฆะเพราะหลักเกณฑ์ของอภัยโทษกำหนดว่า ต้องเป็นผู้ต้องขังที่พักโทษอย่างถูกต้องตามกฎหมายเมื่อพักโทษไม่ชอบการปล่อยตัวก็ไม่ชอบด้วย พูดง่ายๆคือสถานะพ้นโทษของทักษิณที่เคยประกาศเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ต้องถูกลบล้างเขายังเป็นนักโทษที่ต้องกลับมารับโทษตามคำพิพากษา ประเด็นที่น่าสนใจในฐานะนักกฎหมาย หนึ่ง ศาลใช้กลไกตรวจสอบการบังคับโทษที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายอย่างเข้มงวดเป็นหมุดหมายสำคัญว่าไม่มีใครอยู่เหนือกฎหมาย สอง แพทย์และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องอาจถูกดำเนินการทางวินัยและอาญาต่อไป เพราะมีพฤติการเอื้อประโยชน์โดยมิชอบ สาม ทักษิณเองถูกชี้ว่ามีส่วนรู้เห็นและร่วมมือในการเลี่ยงการคุมขัง แล้วผลกระทบทางการเมืองคืออะไร พรรคเพื่อไทยซึ่งประชาชนมองว่าอยู่ภายใต้อิทธิพลของทักษิณย่อมได้รับผลกระทบโดยตรงภาพลักษณ์เรื่องความน่าเชื่อถือความยึดมั่นในหลักนิติธรรมถูกตั้งคำถาม ฝ่ายตรงข้ามใช้เป็นเครื่องมือโจมตีเรื่องสองมาตรฐานและความไม่โปร่งใสในระบบยุติธรรม ฐานเสียงของเพื่อไทยอาจแตกเป็นสองขั้วกลุ่มที่ยังศรัทธาทักษิณจะเห็นใจแต่กลุ่มคนรุ่นใหม่และชนชั้นกลางในเมืองใหญ่อาจผิดหวังและหันไปเลือกพรรคทางเลือกอื่นเช่นก้าวไกล ในสภาพรรคเพื่อไทยและรัฐบาลจะถูกกดดันมากขึ้น ต้องเร่งสร้างผลงานด้านเศรษฐกิจ และนโยบายเพื่อกลบกระแสลบไม่เช่นนั้นคะแนนนิยมอาจลดลง สรุปแล้วคำพิพากษาคดีชั้น สิบสี่ ไม่ได้กระทบแค่ตัวทักษิณแต่ยังสั่นสะเทือนถึงพรรคเพื่อไทยและระบบการเมืองไทย โดยรวมเป็นบทเรียนสำคัญว่าการใช้อำนาจโดยมิชอบแม้เพื่อช่วยคนใดคนหนึ่งสุดท้ายศาลก็สามารถแก้ไขและดึงกลับเข้าสู่ครรลองกฎหมายได้ ในฐานะนักกฎหมายผมมองว่านี่คือหมุดหมายประวัติศาสตร์ที่สะท้อนว่าประเทศไทยยังมีหลักนิติรัฐอยู่แต่คำถามใหญ่ก็คือการเมืองไทยจะเรียนรู้และก้าวข้ามการใช้กฎหมายแบบสองมาตรฐานได้จริงหรือไม่